ครับผม ก็สวัสดีพี่น้องอาจารย์ช่างทุกท่านนะครับ รอบนี้นะครับ หลังจากที่ทำการเปิดห้องครัช Honda Nova นะครับ ห้าเกียร์ รอบนี้มาเปิดห้องครัช Nova อ่าสี่เกียร์บ้างนะครับ ว่าจะมีอะไรแตกต่างกันบ้างไหมข้างในนะครับ ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ อ่ะไปติดตามกันเลยครับ เปิดครัช โนวาสี่เกียร์ครับผม ครับก็สวัสดี เพื่อนๆทุกท่าน คือเก่าเหมือนเดิมนะครับ จากคลิปเมื่อวานเมื่อวานนี้นะครับ ที่บอกว่า เข้าเกียร์กระโดดดับนะครับ คุยกับลูกค้าแล้วลูกค้าบอกให้ถอด ลงซ่อมให้หน่อยนะครับ เช็คให้ด้วย วันนี้เรามาดูกันครับว่า มันจะเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับ กับชุด ครัชก้อนครัชกำลังหรือว่าครัชชุด A นะครับ น็อตเยอะครับน็อตเยอะ ออกให้ง่ายบ่เนาะพี่น้องเลย จุดน็อตอยู่ไหนมั่งเนาะ นะครับ ก็ถอดออกมาแล้วนะครับ ถอดออกมาแล้วนะครับ สปริงครัชขาดทั้งสาม ตัวนะครับ มันเป็นไปได้ไงนะครับ มันเป็นไปได้ไงนะครับ สปริงครัชขาดนะครับเพื่อนๆ ก็นะครับ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะเห็นไหมนะครับ นะครับสปริงขาดทั้งหมดเลยนะครับ เนี่ยพิเศษสปริงนะครับ เดี๋ยวเรามาทำการถอดนะครับ ถอดออกแล้วก็เดี๋ยวจะถ่ายภาพให้ดูอีกทีนะครับว่า อ่ามันขาด ยังไงนะครับ เดี๋ยวทีนี้ในการประกอบนะครับ อ่านี่ ตัวที่ใส่ยากมากที่สุดนะครับ ชุดนี้จะใส่ยากนะครับ ใส่ยากนะครับ ชุดลูกปืนนี่นะครับลูกปืนกดคลัตช์นะครับ เป็นชุดที่ใส่ยากมากเลยนะครับแต่ก็มีวิธีการใส่นะครับ เดี๋ยวเราทำการถอดนะครับ ครับก็ถอดออกมาแล้วนะครับสปริงครัชก้อนขาดทั้งสามตัวนะครับ ทั้งทั้งที่ก็ชุดครัชชุดนี้ก็ดูเหมือนเพิ่งเปลี่ยนมานะครับ ดูเหมือนเพิ่งเปลี่ยนมาเลยนะครับใหม่ๆเลยนะครับ ทีแรกก็นึกว่าไอ้ก้นตัวนี้มันยาวนะครับถ้าไอ้ตูดตัวนี้มันยาว นะครับ ถ้าตูดตรงเฟืองนี่ยาวเวลาอัดน็อตมันจะฝืดจะบีบจะแน่น ก็กลายเป็น อ่าคัดคัดล็อกได้เหมือนกันนะครับ แต่นี้ก็ถอดออกมาก็เจอปัญหานะครับ ไอ้เจ้าตัวปัญหาก็ไอ้เจ้าสปริงสามตัวนี่แหละนะครับ ขาดก็ไม่รู้ว่ามัน ชิ้นส่วนมันหายไปไหนบ้างนะครับ เพราะว่าไม่เห็นเลยนะครับ อันนี้ก็จะต้องไปซื้อนะครับสปริงมาเปลี่ยนนะครับ ในขั้นตอนที่เราจะเปลี่ยนสปริงนะครับภายในตัว ภายในนะครับถ้าภายในนะครับ ภายใน ครับผมไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะมองเห็นไหมนะครับมันจะมีก้อนยางดำๆก้อนหนึ่งนะครับ กล้องไม่ยอมโฟกัสนะครับ มือไม่นิ่งนะครับ ครับจะมียางกระแทกอยู่ก้อนหนึ่งนะครับ เรียกว่ายางกระแทกครัชก้อนนะครับอันนี้ก็ต้องเปลี่ยนไปด้วยนะครับในเมื่อได้ถอดแล้วนะครับ ยางตัวนี้มันก็ทำหน้าที่ซับแรงกระแทกนะครับเวลา คลัตช์มัน บีบตัวกลับนะครับ ยางตัวดำๆนะครับที่ท่านมองเห็นนะครับ ตัวนี้ก็สมควรจะเปลี่ยนนะครับก็ชุดหนึ่งไม่กี่บาทนะครับ วันนี้ก็ ทำคลิปมา แค่นี้ก่อนแล้ว ประกอบเสร็จเดี๋ยวจะสรุปงานอีกรอบหนึ่งว่าหายหรือไม่นะครับ ก็ค่อยติดตามกันต่อไปนะครับเพื่อนๆ ครับ ก็ไปซื้อสปริง นะครับสปริงครัชก้อนมาแล้วนะครับรู้สึกว่าไอตัว ตัวนี้นะครับตัวที่ติดมากับรถรู้สึกว่ามันจะตัวเล็กนะครับ ถ้าเทียบกับตัวที่ไปซื้อมานะครับ ตัวใหญ่ต่างกันนะครับ เส้นเล็กเส้นใหญ่นะครับตัวใหญ่นะครับ ต่างกันชัดเจนนะครับ นะครับรู้สึกว่าจะตัวใหญ่นะครับ ก็เปลี่ยนแล้วเรียบร้อยนะครับ ทีนี้มาดูวิธีการประกอบนะครับ ของ Honda นะครับ นี่นะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ เป็นสปริงนะครับคว่ำลงนะครับ นะครับมันจะมีด้าน อ่าเหมือนกระทะนะครับคว่ำนะครับคว่ำกระทะลง นะครับแล้วก็เป็นตัวนี้นะครับจะใส่ยากนิดนึงตอนใส่ ชิปล็อกนะครับ นะครับ นะครับชิปจะใส่ด้านนี้นะครับใส่ ในลักษณะนี้นะครับเพราะว่าจะมี จะมีสลักล็อกนะครับปาก ปากคลิปไว้นะครับ นะครับใส่แบบนี้แหละ นะครับแล้วก็มาจัดปากอีกทีหนึ่ง แล้วมาจับปากมันอีกรอบหนึ่งนะครับ ตัวสุดท้ายใส่ยากครับ ก็เข้าไปเรียบร้อยนะครับ ทั้งสามตัวนะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับพร้อมประกอบนะครับ ก็ประกอบ อ่าสักครู่นะครับเรามาทำการประกอบสักครู่นะครับ ครับก็สุดท้ายก็มาดูเทคนิคการประกอบนะครับ ใส่ นะครับ ชุดกลไกกดคลัตช์นะครับ เทคนิคการใส่ก็คือ ล้มรถลงนะครับอันนี้ผมจะใช้สูตรล้มรถลงนะครับ แล้วก็เอาไปวางนะครับ ไปวางแล้วก็ประกบแข้งเลยนะครับ นี่นะครับผมจะวางแบบนี้นะครับ จะวางแบบนี้นะครับแล้วก็เอาแข้งตัวนั้นมาประกบลงนะครับ แต่ ก็มีอาจารย์บางท่านท่านก็ใช้สูตรแบบ เอาทิชชู่มายัดนะครับให้มันอยู่ นะครับ ให้อยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องท่านก็ประกบครัช เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ เป็นเทคนิคของผมนะครับ ผมจะประกอบแบบนี้นะครับถ้าเป็นรถ Honda นะครับ อันนี้คือสาธิตให้ดูนะครับ สาธิตให้ดูเฉยๆนะครับแล้วก็ผมก็จะทำการ ขูดเปลี่ยนประเก็นแล้วก็ทำการประกอบนะครับ อันนี้ เดี๋ยวประกอบเสร็จ จะสรุปผลอีกทีนึงนะครับว่าหลังจากที่เราเปลี่ยนสปริงครัชไปแล้วนะครับสปริงครัชก้อนนะครับครัชชุด A ครัชกำลังนะครับ มันจะหายไหมนะครับ อาการสับเกียร์กระโดดดับนะครับ ก็คอยติดตามกันต่อไปครับคอยติดตามผลนะครับ ครับก็สรุปงานนะครับ อันนี้เข้าเกียร์นะครับ ปล่อยนะครับ ปล่อยเกียร์นะครับ นะครับ สองนะครับ สามครับ สี่ครับไม่ดับครับ เรียบร้อยครับเปลี่ยนสปริงครัชก้อนนะครับ ก็สรุปงานให้นะครับ สปริงครัชก้อนขาด นะครับก่อนหน้านี้คือ เข็มลูกลอยมีปัญหานะครับเข็มลูกลอยมีปัญหาน้ำมันลงบ้างไม่ลงบ้าง นะครับวูบดับ วูบดับแล้วก็รถไม่มีกำลังท่อไอเสียตันนะครับแก้สองจุดนั้นแล้ว นะครับแก้ไปแล้วมาเจอปัญหาเข้าเกียร์กระโดดดับนะครับเหมือนรถมีคลัตช์เลยนะครับ ก็ถอดออกมาก็เจออย่างที่เห็นครับ สปริงครัชก้อนขาดทั้งสามตัวนะครับ ทั้งๆที่ ครัชตัวนี้เป็นครัชใหม่นะครับเพิ่งเปลี่ยนนะครับ สปริงครัช เป็นสปริงตัวเล็กๆนะครับ ซึ่งของที่ไปซื้อมาใหม่ตัวใหญ่นะครับ ตัวใหญ่กว่าเยอะเลยนะครับ ทีนี้ก็ สรุปงาน นะครับ ของ ฮอนด้า เทน่า นะครับ ก็ คงไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็คงจะล้างแล้วก็ ประกอบส่งงานเก็บตังค์นะครับ นี่ก็ทำคลิปมาฝาก พี่น้อง ทุกหม่องทุกบอลเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ